ได้ไหมล่ะ
ตอบได้พี่อันตอบได้
ก็ตอบ ก็ได้แหละก็ได้แหละอ่ะโอเค
ดูไมค์ซะก่อนอ่ะ หมดประเทศแล้วนะ
หูสายเงียบไปแล้วเนาะ
เอออาเคลียร์ชัด
สวัสดีทุกคนปราณีพี่ด้วย
ๆอ่ะเอาไหมฮะ
อ่ะมา
เอาพี่อันจ๋าขออนุญาตถามจากประเด็นล่าสุดที่แบบว่าเป็นกระแสมากๆเลยอย่างเงี้ยพี่อัน
จ้ะ ครับ ก็ พี่คิดว่านี่เป็นการถ้าสำหรับพี่นะพี่อยากคิดว่าก็น่าจะเป็นการโดนทัวร์ลงครั้งแรกในชีวิต
อืม
นะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่หรอกเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการมานานนะครับจะถามในมุมไหนดีครับถามว่ายังไงดี
อืม อืม
ส่วนตัวพี่อันเองอยากมีอะไรชี้แจงก่อนค่ะ
จริงๆก็ดีแล้วนะที่มันเงียบไป แต่ก็รู้สึกว่าพี่อั๋นคิดว่าไม่น่ามีเรื่องอะไรในโลกที่เราควรเลี่ยงที่จะพูดกัน
ค่ะ
เข้าใจป่ะเพราะพี่คิดว่าทุกเรื่องมันน่าจะคุยกันแล้วจบได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาถามว่าคุยได้ไหมพี่บอกว่าคุยได้ดิก็ถ้ามันไม่มีอะไรก็คือมันไม่มีอะไรสำหรับพี่อั๋นพี่อั๋นคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดจากเจตนาที่ไม่ดี ไม่ว่าจะของใคร แล้วก็ตัวพี่อั๋นไม่มีปัญหาพี่อั๋นมั่นใจว่าตัวน้องเลยตัวศิลปินเลยไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นดึงเขาออกไปวางไว้ก่อนโดยเฉพาะถ้าคุณรักเขาคุณไม่เขาไม่อยู่ในสมการนะครับตัวเจ้าภาพที่จัดงานไม่มีปัญหา ตัวลูกค้าไม่มีปัญหาพี่อั๋นก็ไม่มีปัญหา ซึ่งพี่ไม่ได้จะบอกว่าเพราะคุณคือปัญหานะแต่ว่าพี่อั๋นคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีปัญหา ซึ่ง ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดถึงมันในแง่มุมไหน ดีแต่พี่อั๋นก็จะออกมายืนยันว่าพี่อั๋นไม่ได้คิดว่าในทั้งหมดมีใครมีเจตนาไม่ดีเลย
ค่ะ ก็คือก็ยืนยันนั่นแหละว่ามันคือเจตนาดีเราทำด้วยความเป็นเจตนาดี
ถ้าพี่อั๋นคิดว่า2ประเด็นหลักคือ1เขาบอกว่าพี่อั๋นไม่เรียกชื่อ
อืม
ทำไมเรียกผู้ชายคนนั้นหลังจาก ถ้าหลักๆคือคลิปนั้นนะที่มีคนส่งมาให้พี่อั๋นเยอะพอสมควร หลังจากจบจากคลิปนั้นแล้วอันแรกที่พี่อั๋นตอบคือ คุณอยู่ในงานหรือเปล่าพี่ไม่ได้ถามเพราะว่ากวนนะแต่หลังจากจบในงานซึ่งพี่อั๋นไม่แน่ใจว่าน้องๆตรงนี้มีอยู่มากน้อยแค่ไหนหลังจากจบตรงส่วนที่เขาตัดมา สิ่งที่พี่อั๋นทำคือพี่อั๋นเชิญผู้บริหารขึ้น กล่าวเปิดงานหลังจากจบจากกล่าวเปิดงาน ศิลปินทั้งหมดขึ้นบนเวทีพี่อั๋นพูดชื่อนามสกุลและสปอนเซอร์ครบทุกคน เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นบอกว่าทำไมไม่เรียกชื่อหลังจากนั้นก็เรียกไง แต่เขาไม่ตัดตรงที่เรียกมาเข้าใจป่ะแล้วถ้าบอกว่าแล้วทำไมไม่ จริงๆอยากจะบอกว่าในงานตอนขึ้นไปอ่ะ brief ของเราคือทักใครก็ได้แค่3คน
อ่า
จากดาราทั้งหมดทักใครก็ได้อย่าทักเยอะนะพี่อ่านเดี๋ยวงานยาว
อืม
อ่า
ต้องกระชับเชิญเข้าผู้บริหารนะเขาบอกอ๋อโอเคทักใครดีเขาก็จดชื่อมาพี่มีชื่อทุกคนหมดอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับซึ่งในโลกยุคนี้ทุกวันนี้เราไม่ได้แปลกใจนะถ้าเราจะไม่รู้จักกันถูกป่ะแต่เจตนาคือเราตั้งใจจะรู้จักกันหรือเปล่าพี่มีเจตนาที่จะตั้งใจรู้จักกันอย่างเช่นคนนี้พี่ไม่รู้จักเขียนชื่อซิ พี่อั๋นยังเดินเข้าไปถามแฟนคลับเลยว่าอ่านออกเสียงซิ ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมว่าคนนี้อ่านออกเสียงว่าอะไรเช่นสมมตินามสกุลพี่คุณพลิน ตกลงคุณณพลินหรือคุณพลินเอาชัวร์ๆน้องบอกหน่อยได้ไหมถ้าเขาเป็นคนรักเขาก็ต้องบอกพี่แล้วพี่เขียนเป็นคำอ่านหมดเลยครบทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นพี่ นี่ไม่ได้มาแก้ตัวนะแต่อธิบายเพราะนานๆทีจะอธิบายสักทีหนึ่งที่ผ่านมาเขาบอกไม่พูดถึงดีกว่าเขาบอกว่าทำไมอีโก้จังเลยไม่ขอโทษ
อืม
ขอโทษไม่ได้พูดยากเลยก็พูดตรงนี้อีกทีก็ได้ว่าขอโทษแต่คำถามคือขอโทษอะไรถ้าขอโทษว่าทำไมไม่เอ่ยชื่อหลังจากนั้นเอ่ยไงเราจะขอโทษในที่เราไม่ได้ทำมันทำไม่ได้ก็ได้ป่ะแกทำไมไม่ขอโทษที่หยิบไปกินก็ถ้าเราไม่ได้หยิบไปกินเราจะให้ขอโทษว่าอะไรแต่พูดว่าขอโทษไม่ได้ยากนะครับแต่หลังจากคลิปนั้นน่ะมันต้องมีคลิปมาต่อสิ พี่ก็จะถามว่าคนที่ลงคลิปนั้นทำไมถึงลงคลิปนั้นแล้วไม่ลงต่อตอนที่พูดชื่อนามสกุลล่ะแล้วบอกด้วยนะว่าจากแบรนด์อะไร
อืม
ใช่ไหมแล้วบอกว่าอ้าวแล้วทำไมถึงบอกว่า ทำไมเรียกผู้ชายคนนั้น เรียกผู้ชายคนนั้นพี่ไม่เห็นรู้สึกว่ามีอะไรแปลกเลย
อืม
อ่ะนี่จาก สื่อนี้นี่จากสื่อนี้แหมแล้วจากน้องผู้ชายคนนั้นที่เข้าใจป่ะแต่พี่ไม่ได้พูดเพราะพี่ไม่รู้จักนะ
อืม
มันเป็นแค่วิธีและลีลาเข้าใจป่ะแบบ แล้วสำหรับคุณผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีแดงที่นั่งอยู่ทางด้านหน้านี้ล่ะครับ
อืม
คุณเป็นยังไงบ้างนี่มันคือแซวซึ่งคนนั้นอาจจะเป็นคริสติน่าอากีล่า
อ่า
หรืออาจจะเป็นใหม่เชลิโพลัสซึ่งพี่สนิทมากก็ได้นะแต่มันแค่เป็นวิธีในการเพราะเดี๋ยวเราก็แนะนำกันต่อ
อืม
มันคือแค่นั้นเอง และมีอีกอย่างน้อย20หรือ30คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วพี่อั๋นไม่แม้แต่ทัก
อ่า
ไม่โดนด่าตายเลยเหรอทัวร์ลงว่าทำไมเลือกทัก3 ไม่ทัก27เข้าใจป่ะ
อืม
คือพี่อั๋นก็ไม่เข้าใจว่าดราม่ามันเกิดจากอะไร
อืม
นะครับหรือว่าเจตนาในการขับเคลื่อนมันเกิดจากอะไรนะครับแต่พี่อั๋นมายืนยันตรงนี้ก็แล้วกันว่าเจตนาไม่ดี
อืม
พี่คิดว่าไม่มีเลย
อืม
ในตรงนั้นนะครับ
อืม
แล้วไอ้ที่พี่อั๋นออกมาพูดแล้วมันอาจจะเกิดเป็นกระแสที่กลายเป็นว่ารักเกินรักมักทำลาย
อืม
ก็ไม่ได้ด่าใครทั้งสิ้นก็แล้วกันแต่ว่า มันเป็นสัจธรรม พี่พูดกลางๆแม้แต่กับตัวพี่ด้วย
อืม
ก็เหมือนกัน ลูกเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนเข้าใจป่ะคนที่มาพูดจาอะไรที่เราอาจจะไม่เข้าหูหรือลูกเราทำบางอย่างที่ จริงๆมันอาจจะผิดเราก็ต้องไม่เผลอเข้าข้างเรายืนข้างๆได้แต่เราต้องไม่เผลอเข้าข้าง
อืม
พี่ก็ไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะบอกว่าพี่ดีเลิศประเสริฐศรีแต่อย่างใดนะแต่ว่าถ้าจะ อธิบายก็ถือโอกาสนี้ในการอธิบายซึ่งพี่อั๋นไม่คิดว่ามันจะจบได้ง่ายๆหรอก
อืม
แล้วก็เรื่องแบบนี้คงจะเกิดขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้ามันอยู่ในความตั้งใจของการที่เราจะคุยกันเพื่อให้เห็นเจตนากัน
อืม
พี่ก็เลยคิดว่าก็ได้พูดสักทีนึง
พี่อ่านคะ
อีก
มีคนโยงไปถึงดราม่าก่อนหน้านี้ประเด็นคัลแลนกับพี่จองแล้วก็โยงไปถึงน้องแดน
พี่ คือพี่กับจองกับคัลแลนไม่เคยเจอกันเลย
อืม
นะครับแล้วเขาก็บอกว่าพี่อั๋นมีปัญหากับจองกับคัลแลนพี่จะไม่มีปัญหาอะไรคืออันเนี้ยเข้าข่าย fake news ได้เลยนะ
อืม
เพราะว่าแล้วเขาบอกว่าพี่อั๋นเชิญทั้งสองคนมารายการไหน ลองพูดดิพี่อั๋นทำรายการไหนที่จะเชิญเขาแล้วแมทช์ไม่มี ซึ่งไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีพอ หรือพี่อั๋นไม่เชิญ หรือพี่ไม่ชอบเดี๋ยวจะกลายเป็นเปลี่ยนประเด็นอีกนะแต่พี่ยังไม่เคยเชิญ แล้วที่บอกว่าพี่อั๋นพูดถึงค่าตัว ก็มันอยู่ในข่าวอ่ะพี่เป็นมนุษย์ข่าว พี่เป็นนักข่าว พี่เป็นคนเล่าข่าว พี่ก็เล่าข่าวไง
อืม
เข้าใจป่ะพี่ก็บอกว่าเขามีข่าวมาแบบนี้อย่างนี้งี้งี้จบ เช่นกันเราก็ถูกตัดต่อปั้งไปแล้วก็บอกว่าพี่อั๋นไม่ชอบ นี้เป็นต้น แล้วมันมีอื่นอีกเยอะมาก เช่น หลังจากตรงนั้นก็บอกว่า พี่อั๋นไม่ ล่าสุดนี้ไปแขวะจองกับแคนแลนอีกแล้วที่เขาไป กระบี่หรือ
อืม
อะไรสักจังหวัดหนึ่งซึ่งพี่บอกฮะพี่ยังไม่รู้เลยว่าเขาไป
อืม
นะแล้วก็มีอีกบอกว่าล่าสุดเพิ่งไปเจอพี่อั๋นที่ห้อง ICU กำลังวีนหมอกับพยาบาลอยู่ ตัวจริงเป็นคนเหยียดคนอื่นมากพี่ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลย คือณตอนนี้ มันกลายเป็นเรื่องที่พี่ คือพี่ไม่ได้เข้าไปอ่านนะ แต่มันมีคนส่งมาแล้วเขาบอกว่าพี่อั๋นหนูคิดว่าพี่ต้องทำอะไร ซึ่งพี่แบบพี่ก็จะตอบกลับไปว่าใจเย็นๆพี่คิดว่าปล่อยผ่าน เพราะโดยปกติเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแบบเวียนๆกันนะ แต่มันจะเกิดขึ้นไม่เกิน3วัน
อืมเหมือนตอนนี้เหมือนมีคน
ซึ่งมันก็ 3วันจริงๆ
เออ
อืม
3วันเป๊ะแล้วจบ มันเหมือนเป็นหลักสูตรอะไม่รู้เหมือนกัน
อืมมันอีกหนึ่งประเด็นที่เขาบอกว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าสำหรับการแซวเรื่องไม่ทำการบ้านเรื่องสีชุดอะไรอย่างเงี้ยพี่
พอเรา
อ๋อเรื่องกรุ๊ปไลน์มันก็คือแซวเพราะมันไม่มีกรุ๊ปไลน์ในโลกไง
อ่ะ ใช่
เออ
วันนี้เมื่อกี้บนเวทียังพูดเรื่องนี้เลย
อ่ะฮะ
มันก็แซวกันเมื่อเช้าในรายการเมื่อเช้านี้ของวันนี้นะฮะครีมเรื่องโชว์เราก็พูดกันเรื่องนี้แล้วพี่ก็บอกอ่ะเดี๋ยวเป็นดราม่าพี่ก็พูดแบบนี้
อืม
ในรายการล่าสุดพี่ไปถ่ายช่องวันเขาก็พูดกันเรื่องนี้ โดยที่ไม่ได้พูดมาถึงพี่ด้วยนะแต่มันเป็นมุกในรายการ
อืม
แล้วพอพี่เสร็จปุ๊บ เขายังแซวกันเลยว่าแบบ อันนี้ถ้ามีพี่อั๋นอยู่ด้วยควรตัดออกก่อนไหมเดี๋ยวเขาคิดว่าเราแขวะ
เออ
ใช่ป่ะแต่พี่บอกว่าไม่จำเป็นนะครับพี่อั๋นไม่ได้ตื่นเต้นนะถ้าคิดว่ามันตลกอยู่แล้วคุณใส่ไปเลย
อืม
ไม่เป็นไรถ้าเรารู้ว่าเราไม่มีเจตนาไม่ดีก็ไม่ต้องกลัวอะไร
อืม
แค่นั้นเองมัน เข้าใจป่ะก็แบบนี่แกไม่ได้อ่านเลยกลุ่มเลยแกแต่งตัวแบบนี้เข้าใจป่ะมันเหมือนแบบว่าทุกคนใส่ลำลองแล้วแกใส่ชุดราตรีมาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยอ่ะเราก็แซวกันเหมือนในการเมืองเขาก็พูดกันว่าคุณไม่ได้ อ่านอะไรกลุ่มเหรอคนอื่นเขาปฏิเสธหมดคุณยอมรับผิดอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้เราต้องระมัดระวังตัวเรื่องคำพูดมากขึ้นไหมครับพี่อัน
มัน ระวังคำพูด หรือบางที emotional เรามันอาจจะออกเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็
เออ
อ๋อเหรอ
เลยแบบ
อ๋อเหรอ emotional พี่
เออ
ก็คงจะระวังก็แล้วกันนะครับเพราะก็ถ้าตอบแบบนี้ก็จะดูดี <laughs> ก็จริงๆก็ระวังอยู่แล้วแหละจริงๆก็ระวังอยู่แล้วครับผมก็มันก็คงต้องเคลื่อนตัวไปแบบนี้ในยุคปัจจุบันที่
อืม
ทุกๆคนสามารถ คอมเมนต์อะไรก็ได้
อืม
ทุกคนสามารถพูดอะไรก็ได้ทุกคนสามารถตัดต่ออะไรก็ได้
อืม
นะครับแต่ว่า พี่อั๋นคิดว่า เป็นเรื่องที่พี่พูดบ่อยมากเลยคือพี่คิดว่าเราควรพยายามทำความเข้าใจกันให้มาก
อืม
แต่ตัดสินกันให้น้อยลง
อืม
ในทุกๆเรื่องนะครับเพราะว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะวนมาถึงตัวเราหรือตัวใครก็ได้
พี่อั๋นมีการพูดคุยกับน้องแดนบ้างไหมคะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น
ไม่เพราะว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่มั่นใจว่าเขาไม่มีอะไร
อืม
พี่มั่นใจว่าไม่มีอะไร
แล้วหลังจากนี้คือเราสะดวกที่จะร่วมงานได้ไหม
โอ้โหไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับในขณะเดียวกันตัว organizer ตัวเจ้าภาพตัวสปอนเซอร์ต่างๆก็มีการส่งข้อความมาคุยกันว่าแบบ ในมุมนึงเขาก็ขอโทษ
อืม
ซึ่งพี่บอกว่าไม่ต้องขอโทษเพราะไม่มีใครผิด
อืม
ใช่ป่ะหรือแม้แต่แฟนคลับน้องแดนเองเยอะมากที่ส่งข้อความมาไม่ได้ขอโทษเหมือนกันแต่มาบอกแค่ว่า
อืม
นี่ไม่ใช่ มติ
อืม
ของแฟนคลับนะคะใช่ป่ะ
อืม
มันเป็นความคิดต่างซึ่ง
อ่า
อ่ะก็ถ้าเราจะบอกว่ามันมีสิทธิ์ที่จะคิดต่างก็ได้ ก็สุดแท้แต่ถ้าบังเอิญว่าสิ่งนี้ไประคาย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึก ครับพี่ก็ออกมาอธิบายเจตนาของ
โอเค
โอเค
โอเคไหม
โอเคค่ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เคลียร์ชัดเนี่ย
อะไรนะจ๊ะ
เคลียร์ชัด
เคลียร์
ชัดชัด
เอาเคลียร์ชัด
เคลียร์ชัด
เคลียร์ชัดๆรายการพี่อั๋นเอง
เคลียร์ชัดชัดชัดไปเลยค่ะ
เคลียร์ชัดชัด
เคลียร์ชัดชัด
บายอ่านบัวนะ
ไปอ่ะ
ต้องมีเข้ามาล่ะต้องมีเข้ามาด่าแล้ว
คิดว่าจะมีอีกสักทัวร์ไหมคะพี่
พี่ว่าเป็นไปได้เขาก็ยังพูด